ตอนนั้นตัวเล็กตอนนี้ตัวใหญ่ละกัน ตอนนี้ฟิต ตอนนี้เริ่มฟิต เมื่อก่อนไม่ฟิต ไม่สิ เมื่อก่อนกำลังแบล แบลเกิน คนอะไรแบลเกิน เป็นแมวเหรอ ไหนขอ มันไม่เห็นอะ แบลเกิน แบลเกิน อะไรเนี่ย เฮ้ย มีคนทำไฮไลท์จินด้วย เฮ้ย จินดึงหน้าเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จินเหรอเนี่ย แป๊บนึงนะ
อ๋อเห็นละ
ใส่เขาอ่ะ
นี่ใครอ่ะ
เอาก็เรายิงขนาด
เชเคการคุมปืน จินแม่งหิว จินหิวตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเหรอจริงๆเหรอวะ โห การคุมปืน เชเค เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ สมัย นี่ขนาดยังไม่มีเพลงนะ โห คอมแหลกเกิน นี่ขนาดไม่มีเพลงนะ โอ้โห ขำ ขำเกิน เฮ้ย ขำเหมือนเดิมเด้
จริงเหรอ
ไอ้ขำเหมือนเดิมเด้
จริงเหรอ
<laughs> ไอ้ขำเหมือนเดิมเลย คอมแหลกเล่นโคตรดีอ่ะ
น็อกไปตี
เชียเค ยิงหัวว่ะ
เอ้ยเพื่อนมันเข้าไปแล้วนั่นนะ ป้า attack attack
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนบ้านไหนเนี่ย
Follow me follow me
โอ้แหลกเกิน
โอเคโอเค
แหลกเกิน จินนี่แหลกเกิน you know แหลกเกินจินนี่โอ้
อุ้ยจิน attack ไม่ได้จินเผาบันไดตัวเอง
โอ้โหดเกิน จินโหดเกิน
ในซื้อบนชั้นสองชั้นสอง
ฉันซ่อง
second floor second floor
เช็คกันฟ้า
เอ้ย
ภาษาอะไรอะไม่รู้ ฉันไรนะน้อง ฉันซ่อง ฉันซ่องไง
เสร็จ
ตาซับจนกลับมาว่ะ เชเคจินคนเดียว จินนี่คนเดียวอะ จินนี่คนเดียวทั้งตี้
เฮ้ยเก็บสี่
จินนี่คนเดียวทั้งตี้ กระตุกเกิน จำสมัยไม่แต่ได้ปะ ต้องเขย่าขานะ ถ้าไม่เขย่าขายิงไม่โดน
ใครอยู่บนหัวกูวะ
ตั้งแต่สมัยแว่นตายังหักอยู่เลยอะสมัยแว่นตาหัก อันนี้ไม่ใช่แว่นตาที่จินใส่นะ แต่เป็นแว่นตาที่อีกอันนึงอะ มันไม่มีตังค์อะก็เลยไม่
ไหนไม่เห็นเลย
ได้ซื้อใหม่ คุกกี้เสียงท้ายรถแห่ <laughs> love
บ้านเนี่ยมีคนมา
love อะไร
ตามหน่อยตามหน่อย
จินทำอะไรอะ โอ๊ยกระตุกเกิน โอ้โอ้ยโอ้ยคอมกระตุก
ยิงสวย
โหดจินโหดเกิน
จะบอกอะไรให้ จินเขาแวะรูทของ
โอ้ยหัวเราะเหมือนเดิม
เสียงตีนที่มันหยุด
หัวเราะเหมือนเดิมเดะ สวัสดีค่ะน้องฟ้าใส ขำเหมือนเดิม <laughs> ไม่กระตุกยิงไม่โดน <laughs> เฮ้ยขำเหมือนเดิมเดะ เฮ้ยคูณหกสัก เหินเหินเหิน
โอ้โห
เหิน
แย่แล
เหิน้
ว
สเปรย์เหิน
ไม่มี first aid ไม่มีอะไรเลย
เหินเหินตะกี้เหินเพราะว่า
โอ้
เป็นสายเก็บเสียงเก็บเสียงแล้วเหินจัดเลย มาดีเอามาดี ตอนนี้จินตายปะวะจินจำไม่ได้มีตู้เย็นหักไหมไม่รู้อ่ะ โอ้ยแหลกแหลก ตะกี้ทุกคนเห็นปะโดนระเบิดแล้วแหลกทุกคนดู โอ้ยแหลกแหลก โดนระเบิดแล้วแหลกเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย คอมจินกระตุก
ชีวิตทำไมมันลำบากขนาดนี้อะ
คอมจินจะระเบิดคอมจินจะระเบิด
ก่อนจะสบายมันต้องลำบาก
เชเค อันนี้เล่นกับพี่บอย ETS อะบอยคอม200,000อะ บอยสี่จออะ เชเค จินสเปซระยะนั้นจริงๆเหรอวะ จินทำอะไรน่ะจินทำอะไรลงไปอะจำได้เลยมาดูพี่จินด้วยคลิป ประตูช่องฟิตหลุด <laughs> ดูดิ ฮะ หน้านิ่งเกิน
เดี๋ยวมันต้องข้ามสะพานมาเหรอ
จินนั่นนี่ เฮ้ยจินชุดวัวอยู่ไหนอะหัวจางเอ้ยนี่จินยิงคานี่
มันยิงจีน
เฮ้ยจินยิงโดนปะให้ทาย ว่าแต่
เฮ้ย เฮ้ย น็อกเฉย
โอ้อันนี้งั้นไปตายดีกว่า จำได้ว่างั้นเราไปตายเลยอะ
จู่โจมด้วยการขโมยมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านมัน
<laughs> จุ
เซบารุ
เซบารุ ตั้ม เซบารุชอกกา เซบารุ
รู้มาจะปัก
เอ้ย
ไออยากค่ะ
อันนี้เล่นกับสวิตกับฮอนโบย่าวะทุกคน เป็นแรปเฉย
มันอยากเกิดหรือเพราะอะไรที่ทำให้รักแท้ต้องกลับกลายเป็นแพ้ไป
เคแรปเปอร์จินนี่เดอะแรปเปอร์ร้องอยู่เพลงเดียว
เครื่องไป
อันนี้รถละ อันนี้อะไรอ่ะ หน้าเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยพี่โบกับพี่ไกลว่ะ
พ่อหมกหัวเอาไปปักป่าป่าไปน่ะเลย เลยห้อยไปหนาหัว
รถแหก เชเค
ไหลห้อยไปหนาหัว
โอ้ยคอมกระตุกคอมกระตุกยังยิงโดน <laughs> คอมกระตุก
มาแล้วกบเกือบไม่มีละ
หูฟังมันใหญ่อะไรขนาดนั้น
มัวแต่ร้องเพลง
หูฟังโคตรอวกาศ
โหล
เมื่อก่อนตลกธรรมชาติเนาะ เชเคเชเค จินยังเดี๋ยวนะจินยังมองไม่เห็นมันเดี๋ยวนะ จินโป๊ปะเนี่ย <laughs> จินยังมองไม่เห็นเลยมันยิงอะไรเนี่ย จินยิงอะไร จินยิงอะไรเนี่ย ยิงอะไรวะมันอยู่ไหน จินยิงอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ จินตาดีจังวะเมื่อก่อน เฮ้ย โอ้โหเต็มเต็มปากแดงเกินดึงหน้าไปดี ดึงหน้าไปหนึ่งที โยกหัวตา ช็อตตู้เย็นพังอายุเยอะแล้วก็เป็นแบบนี้คอมกากมองเห็นคอมดีมองลำบากอันนี้ลิฟเซเว่น <laughs> ลิฟฟรีลิฟฟรีลิฟ29 บาท เชคเค เฮ้ยอันนี้จินพูดก่อนดีเจวิวมาเหรอ <laughs> จินเป็นต้นแบบของดีเจวิวนะเว้ยนี่คือจินมาก่อนดีเจวิวด้วยนะ เป็นอะไรจินเป็นอะไร
You know vector number one, you know my soul number one.
จินว่าจินหลอนวะหลอนอะไรเงี้ย ไอ้ ผมรู้แล้วทำไม ตลกธรรมชาติจะ ไม่
พี่จินตรงไหนอ่ะ
คือเมื่อก่อนเป็นแบบ เพิ่งหา stream ไงมันก็เลยแบบมุกเยอะใช่ไหมตลกสร้างสรรค์ตลกคุณภาพเมื่อก่อนมันเหงาเหงาอ่ะหลอนๆอ่ะเล่นคนเดียวอ่ะ ไอ้โอ้คอมแหลกคอมแหลก คอมแหลกเกินโอ้โอ้
มันคนละตี้กันทุกคน
โหสเปรย์ AK ระยะนี้
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ คนละตี้กันอะ
jinny yyamroll สเปรย์ AK ระยะนั้นได้ยังไงอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ มีคนเดินมายังได้ยินอ่ะนิ่งเกิน jinny yyamroll นิ่งเกิน เอียงหัวตาม <laughs> ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย <laughs> ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย เป็นอะไรเนี่ย ไม่มีใครห้ามเลยเหรอวะ
กินยาไปคงไม่ไกลเกินวาน
เฮ้ยดิสนีย์
อยากได้ยาน้ำสักสองสามป๋อง
ดิสนีย์ดิสนีย์ก็มา อยากได้ยาน้ำสักสองสามเป้า
ในบ้านมีไหม
ไม่มี
เหนื่อย
เหนื่อย
มีคนฟาร์มไปแล้ว คนฟาร์มไปไหน อยากได้ยาน้ำสักหนึ่งกระสองปอง เดินเล่นในบ้าน ต้องสะพาน
ต้องสะพาน
มีคนไหม จะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ คือเล่นไปด้วยแล้วร้องเพลงแบบนี้ไปด้วยแล้วคือคิสเนื้อสดไปด้วยมันเป็นไปได้ยังไง คือเมื่อก่อนมันไม่เบลอไงเมื่อก่อนจินตื่นตอนเช้าเมื่อก่อนจินตื่นตอนเช้า ตอนนี้จินตื่นดึกจินเบลอจินเบลอช่วงนี้จินเบลอเบลอ
สู่ป่าอันกว้างไกล
เอาหัวเราะมันเดิม
เด็กหญิงคนนั้นฉันไว้เงา
<laughs> ในมือของเขาดมทินเนอร์
จนป่านมาพบประสบเจอ
บอกว่าเธอ
แต่กล่าวว่าเธอ
อันตราย
ต่อ ยิงไม่โดนเลยนะ ฉันยิงไม่โดนเลย ฉันเสียใจ ฉันเสียใจ
เฮ้ยจีว่าเมื่อก่อนจีเป็นไบโพล่า อยู่ๆก็เขาจะตาย เปลี่ยนไปมากจริงๆสมัยติดยาตั้งแต่สมัยก่อน ว่าฉันร้อนอ่ะให้เวน ฉันร้อนเกิน คอมแหลกเกิน คอมแหลกเกินจินนี่คอมแหลกเกิน
หลังเข้า
โหจินเนี่ยจินจะซ้ำให้มันตายเว้ยเพราะว่าแบบ
โอ้มากันเยอะจังวะ
โหร้อนเกิน
ไม่มีอะไร
อะไรวะ
ไม่มีอะไร
อะไรวะ ฮะ หืม
<laughs> จี
อะไร
ไม่มีอะไร
กูตกใจหมด หักเลยเนี่ย
สมชายหมดหัก
ตู้เย็นเจ๊เนี่ย
หักเลยเนี่ยตู้เย็น หักเลยว่ะตู้เย็นเจ หักเลยว่ะตู้เย็น
กำลังแซะตู้เย็นดีๆเลยหัก ไอ้เนี่ย
โอ้ยเขา
เอาไปเก็บ
เสียงหลงเสียงหลงเอาไปเก็บ เอาไปเก็บ คลิปนี้ทำผมของแข็งเลยใช่หรอ เอาไปเก็บ เอ้ยกำลังไม่รู้มันทำอะไรแล้วตู้เย็นหัก
ขอบคุณ follow
แล้วสักด้วยเมจิไปซื้อ สมชายนี่แหละสมชายตั้งแต่หัวจรดเท้าเฮ้ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ในเพจใช่ปะ โอ้ยบอกเลยเรื่องเล่าจริงเยอะ เรื่องประสบการณ์โชว์เนี่ยจริงเยอะไม่ว่าจะเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นน่ะมีเยอะ หาก่อน มันชื่อว่าอะไรนะ นี่ทุกคนดูนี่
ไม่ไหวแล้วเสือเพ่นในร่างกายมัน
<laughs> ไม่ไหวร่างเสือเพจร่างกายมาเปรี้ยวมันเป็นอะไรเนี่ยใครอะไอเวนเลย ช่วยด้วย It's me this is me
วิ่งขึ้นแล้วขึ้น มันหล่อจริงวะ
<laughs> นี่มันหล่อจริงๆวะ นี่ชมจริง
ไม่ไหวแล้วเสือเพ่นในร่างกายมันวิ่งขึ้นแล้วขึ้น
มันหล่อจริงๆว่ะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวเติมเน็ตก่อนเดี๋ยวพี่ขอเติมเน็ตก่อนนะไอ้น้องเดี๋ยวขอสแกนหน้า
หลอนจริงหลอนจิต
หน้าไม่ให้สแกนซะด้วยสิเป็นใคร แล้วไอโฟนเรามีปัญหาพี่ว่านะ
พี่ว่านะ
พี่ว่าไอโฟนเรามีปัญหา เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราเองโทรศัพท์ไม่สแกนให้พี่ว่านะโทรศัพท์พังอยากจะให้ท่านพ่อ
เฮ้ เฮ้ เฮ้ย เฮ้ย ชอบอ่ะ
พ่อนะซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่เป็นรุ่น
ชอบ
iPhone 12
เดี๋ยวนี้เนี่ยคนเมายามันเยอะจริง ๆ นะฮะ
ค่ะ
คลั่งอารวาส บุกเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นเข้าไปทำลายข้าวของเสร็จ เอาค้อนไล่ทุบชาวบ้านที่สัญจรไปมา คุณผู้ชมดูนะฮะ นี่ฝีมือคนคนเดียวนะฮะ
อือหือ
ชั้นสี่ ชั้นสี่ค่ะ โอ้ยร้อนโอ้ยร้อน คือเขากลัวจริงๆนะคนเนี้ยคือจริงอุตส่าห์ไม่พูดแบบห้าวๆแล้วใช่ไหมแต่จริงแบบชั้นสี่ค่ะแต่เขากลัวแบบเขามือเกร็งเลยในลิฟต์อ่ะเขาไม่มองหน้าจินเลยเออ แล้วดูสิ ขอบคุณค่ะ
คือคนในลิฟต์อ่ะคือคนในลิฟต์เขากลัวจินเขามือเก่งไปหมดเลยจินก็เลยไม่กล้าเล่นเขาแบบ
เขาแบบ
เขาโกรธจินปะวะ บางทีจินก็ถามตัวเองนะ
ลิฟต์นี้อาจมีวิญญาณสถิตอยู่ก็เป็นได้
อันนี้ไม่ค่อยตลกเพราะว่า <laughs> แต่ไม่แต่ถ้าไปเซเว่น ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าไปเซเว่นที่เขาไม่รู้จักเราอะน่าจะน่ากลัวอยู่อะแต่คือแต่หน้าได้อยู่นะเออแต่น้องกินลาบเลือดมาแล้วเขา คิ้วยังหายอะ
เกลียดมากเลยทุกคน
เฮ้ยอย่าให้พนักงานเขาเห็นก่อน
เนี่ย
โหยเฟี้ยวเลย
พนักงานเขารู้อยู่แล้วอะ
อ้าวไม่ตกใจเลยเหรอ
เนี่ยพี่คน เนี่ยคนนี้เขาบอกว่าไม่ตกใจเพราะว่าดูไลฟ์อยู่ไงเนี่ยโอ้โหไม่สนุกเลยแล้วคือตอนนั้นแบบคนไม่มีอ่ะก็ไม่รู้จะแกล้งใครอ่ะ
พี่เขา FC
เอา
ครั้งที่แล้วโดนไปแล้วทีนึง
อุ้ย เดี๋ยวนะหาความทุกคนจับความเข้ากันของชุดนี้ สไตลิสต์คะจับน้องคนนี้เข้าไปอาบน้ำหน่อยนะน้องเขาแต่งตัวไม่รู้เรื่องเลย สีแดงสีน้ำเงิน <laughs> อะไรไม่รู้อีลุงตรงนั้น <laughs> อะไรไม่รู้งง <laughs> กางเกงบอล <laughs> อย่าเปิดดิสนะทำไมอ่ะ ดูกางเกงบอลดีทุกคนเสื้อเกมกางเกงบอล <laughs> แต้มแฟชั่น-1,000ขาเล็กมาก
ถ้าผมแดงนึกว่าแมคโดนัลล์
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เออเหมือนแมคโดนัล เออเหมือนแมคโดนัลด์จริงๆ ฆาตกรในวงการแฟชั่นไม่ไหวแล้ว กางเกงเออเหมือนจริงๆไม่เหมือนโจ๊กเกอร์เลยเหมือนไอตัวแมคโดนัลด์
เสื้อเหลืองเนี่ยเสื้อตั้งเหลือง
ตรงลิฟต์กับเรา
มีคนอยู่ตรงลิฟต์กับเราจิแตกเฮ้ยนี่จินพูดจินแตกตั้งนานแล้วเหรอวะจินไม่ได้ตามคนอื่นนะจินพูดมาก่อนโอ้จินพูดมาก่อนคนอื่นอีกจิแตก
คนอยู่ตรงลิฟต์กับเรา จินแตก
จิแตก
จินตาย
จิแตก ฉันพูดมาก่อนฉันพูดมาก่อนจิแตก เคมาจากอนาคตจินมาจากอนาคตเฮ้ยเขาไม่มองหน้าจินเลย เขาไม่มองหน้าจินเลยอ่ะหนูขำน้ำตาไหลไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเขาไม่มองจินเลยอ่ะ ที่พูดมานานแล้วอุ้ยเขาไม่มองอะไรเลยอ่ะ เขาหาว่าจินบ้าปะวะ คนเดิมที่เกเรในริหรือเปล่าไม่ใช่เกรไม่ใช่คนเดิมอะค่ะ คนใหม่อะ เฮ้ยหน้าจินเก่งเหมือนกันนะเนี่ย นี่จินก็กลัวตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะคนเดิมนะไม่น่าคนเดิมอะ เขาคันคอเฉยขี้กากขึ้น ไม่ได้ดึงมาจริง
เขาตึงมากเลยอะเอาอีกแล้ว
เมื่อกี้เขาชิดตอนพี่จินเดินออก
ใช่หรอ
เขาชิดข้างอย่างนี้ ชิดลิฟต์เลยโอ้โห
เอาเขา
ใช่หรอ
ชิด อยู่
เอาเขาข
อยู่ยังไง
มืออยู่อย่างนี้ชิดลิฟต์เลย
ำเกิน
ตอนแรกอยู่ตรงนี้ตอนแรกยืนข้างๆหนูอย่างนี้
ขำเกิน
เออ
อ่ะสมมตินี่เป็นหนูนี่เขายืนตรงนี้ สักพักเขาเห็นพี่จินเดินออกเขาชิดลิฟต์
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ อืม
มันใครมันใคร มันใคร
หนูจำแม่ได้ไหม
มันใคร
จำแม่
ใคร มันใคร มันใคร ถ้านอนขวดหน้านี่ เฮ้ยเหนื่อยว่ะ เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงเหนื่อยใจจริง เมียบอกออกไป ผมเจอรูปเจ๊อะคืออะไรอะ เอ้ยเหมือนเด็ก เดี๋ยวเปิดไว้เดี๋ยวไว้ เฮ้ยต้องเอาตอนยิ้มตอนยิ้มด้วย ไหนวะรูปไปไหนวะ อ่ะ ไอ้ไปเลย มันใครเนี่ยเหมือนกันเด้ เอาจริงๆว่าผู้หญิงดีๆอ่ะทุกคนเห็นในทวิตอ่ะคน มันจะมีใครที่มันไม่ดีเหมือนจีนมันก็ไม่มีมันมีจีนคนเดียวเนี่ยตอนเนี้ย ใครเขาทำแบบนี้ไม่มี ใครเขาทำก็ไม่มี เขาก็คีบรู้ก็แบบเขาก็แบบขำแฮ่จินขำแบบหัวเราะแบบบ้านแตกเลยสำเนาถูกต้อง โอ้ยเหนื่อยอ่ะเราไม่ควรที่จะทำอะไรแบบนี้นะคอนเทนต์ เหนื่อยหนูว่าแม็กเป็นเล็บอะไรพี่ ไม่โจ๊กเกอร์โอ้ยไม่ไหวเลย